ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาเปิดซีรีส์7วันกับการเอาตัวรอดในโลกของ Minecraft เบสิกเลยนะครับผมสำหรับการเล่นแบบเล่น Minecraft นะทุกคนจะต้องเกิดมาแล้วก็ตัดต้นไม้ มันเป็นลูปมรณะที่เราต้องทำกันทุกคนนะครับผม พอผมตัดไม้เสร็จนะครับผมก็เห็นน้อนไก่นะ ผมก็เลยจัดการน้อนไก่ไปสัก2ตัว เนี่ยแต่เป็นตัวนี้มันยากจังเฮ้ย หลังจากที่เราจัดการน้องไก่เสร็จนะ ก็สำหรับผมที่มีพื้นฐานในการเล่น Minecraft มานิดหน่อยนะผมก็รู้ว่าถ้าเราตีต้นไม้แห้งนี่เราจะได้เป็น stick นะครับผม และตอนที่ผมตี stick อยู่อย่างเพลินๆนั้นผมก็ได้เห็นหมู่บ้านแล้วผมก็ได้ทำการวิ่งเข้าหาหมู่บ้านอย่างรวดเร็วเพื่อที่เราจะโดของและขโมยของนั่นเอง ก่อนที่เราจะมาปล้นของนะผมเราก็ต้องมาตีเนียนนะตีเนียนเพื่อจะคุยนะผมพอคุยเพื่อพอเขาไว้ใจเรานะเราก็เดินเข้าบ้านเลยครับผมจังหวะนี้ก็เดินเข้าบ้านครับเจอเตียงนอน อันแน่ถ้าเดินออกไปประตูนี้แบบติดกระบองเพชรชัวร์ มันคือกับดักนะครับทุกคน นะไม่มีอะไรนะบ้านหลังนี้ คือมันจะไม่มีใคร แบบมีหีบเลยเหรอ หลังจากที่เราเดินกันมาเป็นเวลานานและปล้นของมาได้เป็นระยะเวลาสักพักหนึ่งแล้วนะ ค่ำคืนแรกก็มาถึงนะครับผม ด้วยความขี้เกียจคูณ2ของผมนะ ผมก็ได้ทำการ วิ่งครับ วิ่งหาเตียงชาวบ้านนอนนะ แต่เราต้องรีบนอนแล้วนะมันเริ่มมืดละ งั้นเราจะนอนหลังนี้แล้วกัน เราเผลอไปตีชาวบ้านด้วยประเด็นอะ เอ้ยโดนอะไรอ่ะอุ้ย เอ้าตายเฉย เดียงดีนะที่เรานอนตรงนี้นะแล้วเกิดแบบตรงนี้เอ้ยถ้าเราออกไปเราจะโดนมันมาเล่นการอีกปะเนี่ย ไอ้กามโต ไอ้กามโตก็ไปนู่นแล้วนะครับผม เนื้อซอมบี้ด้วย นี่ก็เป็นวันที่2แล้วนะครับผมของการใช้ชีวิตรอดในโลกของ Minecraft นะครับผม เนื่องด้วยผมคุ้นคิดเป็นเวลานานผมไม่รู้จะทำอะไรดี ผมก็ได้คิดออกอีกอย่างหนึ่งเราจะไปปลูก sugar cane กัน เนื่องด้วยเราอยู่ใกล้หมู่บ้านนะครับผม sugar cane ก็เลยสำคัญนะเพื่อเอามาแบบแลกสิ่งของนะครับผม ที่ผมไปเด็ด sugar cane ของใครก็ไม่รู้มานะแล้วก็ปลูกไว้แถวนี้นะครับผม และผมมีโครงการสำคัญนะคือผมจะยึดปราสาทข้างหน้านี้เป็นบ้านของตัวเอง ผมจะแบบ renovate ใหม่เปลี่ยนแปลงใหม่ให้หมดเลยนะครับผม หลังจากที่ผมศึกษาปราสาทนี้มาเป็นระยะเวลานานนะไม่นานหรอกแป๊บเดียวแหละผมก็ได้รู้ว่าข้างล่างนี้มันมีของนะแล้วมันจะมีเหมือนแบบที่เหยียบกับระเบิดนะแต่เราต้องขุดลงข้างๆนะเพื่อเราจะได้ไม่เหยียบกับระเบิดนะ ผมก็แบบ ไม่รอช้าอยู่ใยนะขุดลงไปเลยนะครับผมก็หลังจากที่เราขุดลงมาแล้วนะเราก็ลองปักทอสดูนะนี่คือแผ่นระเบิดที่ผมบอกนะถ้าเราเหยียบไปนี่แบบตุ้มตามตุ้มตามแน่นะผม ก็ผมก็จะทำการแบบเฮ้ยโดของก่อนนะกันผมจะโดของไปให้หมดเลยนะแล้วก็จะไปเจอกันข้างบนดีกว่าครับ ก็หลังจากที่ผมขึ้นมาแล้ว ผมคิดว่าปราสาทหลังเนี้ยของเรามันมืดไปนะ เราต้องแบบติดไฟหน่อยนะ เดี๋ยวมีแบบซอมบี้เกิดแล้วแบบมี creeper ไง creeper น้องเขียวไงมาเกิดแล้วแบบตุ้มตามตุ้มตามเอา ผมก็เลยต้องแบบซ่อมแซมนะ เดี๋ยวเราลองเจาะดูหน่อยว่ามันทะลุหรือเปล่านะ ถ้ามันทะลุผมว่าเราจะใส่กำแพงดีกว่านะครับผม เราจะใส่กำแพงไปแทนนะ แล้วผมก็ทำการติดกำแพงจนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ผมก็ได้รู้ขึ้นมาทันทีนะว่ามันมืดแล้วนะ ผมก็เลยจะไปอาศัยเตียงนอนที่หมู่บ้านนอนอีกเช่นเคยนะครับผม สู่เช้าอันสดใสนะครับผมก็มีซอมบี้มารอรับยันหน้าบ้านเราเลยนะนี่เนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ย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 เราจุกก่อนเราต้องจุกเราต้องจุกจังหวะนี้จะทำไงเฮ้ยมันเข้ามาในบ้านมันเลิกติดไฟจุกจุกจุก เราออกมาข้างนอกก่อนมาลองเชิงลองเชิงลองเชิงเข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิ โอ้โหตายยากจริงเราไม่มีดาบเลย โอ้กว่าจะตายก็หลังจากที่เราหวดจากซอมบี้เสร็จนะเราก็มาแบบต่อเติมปราสาทเล็กน้อยนะผม แล้วก็ทางเข้ามันก็รู้สึกแปลกๆนะผมก็เลยเอาอะไรมาต่อนิดหน่อยนะครับผม ก็หลังจากที่เราทำข้างนอกเสร็จแล้วนะครับผมเราก็มาทำข้างในกันต่อนะผมว่ามันยังดูเป็นชั้นๆไปนะมันไม่สวยนะผมแบบชอบแบบที่มันเป็นห้องแบบมุมห้องแบบสี่เหลี่ยมมากกว่านะ ผมก็เลยทำการขุดนะทั้งสองแถบเลยนะ ที่เราขุดเสร็จแล้วนะผมก็คิดว่าจะทำเป็นแบบชั้น2ครับก็เลยทำการคราฟบันไดมานะเพื่อจะต่อขึ้นไปเป็นชั้น2นะครับผม ก็ผมก็หาแบบทำเลหน่อยนะว่าจะวางแบบตรงไหนนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะเอาบล็อกวางไว้แบบนี้ก่อนเลยนะเราก็จะวางแบบเป็นชั้นๆขึ้นไปนะครับผม เพื่อให้แบบเราทำเป็นบันไดจะได้แบบ จะได้วางขึ้นมาได้นะ ก็นี่ก็ลองขุดออกมาแล้วมันติดนะครับผมผมเลยต้องทำการรื้อบันไดใหม่นะแล้วก็วางใหม่นะครับผม หลังจากที่เราวางเสร็จแล้วนะผมก็ขึ้นมาแล้วก็มันก็ยังดูแคบๆอยู่นะผมก็ไม่รู้เลยนะว่าข้างบนนี้จะทำอะไรได้มั่งนะครับผมเพราะว่ามันแคบมากเลยนะ น่าจะทำเป็นห้องแบบเก็บของน่าจะได้อยู่นะ เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ ไอตัวนี้มันมีอะไรปักๆได้ด้วยนะแบบมันปาหอกใส่เราได้นะหุ้ยทำไมมันตีแรงจังอะ โอ้โหผมมีแต่แค่สติ๊กนะแล้วทำอะไรมันได้เนี่ย เราใช้แบบใช้ที่ขุดขุดที่ขุดขุดมันที่ขุดตีมันตีมันตีมันอุ้ย คือมันปักเรา2ทีเราตายเลยอะอย่างแรงอะ ก็ เราก็เกิดมาตรงเตียงนอนของชาวบ้านที่เราแบบนอนไปนะเราก็คือขอนอนแบบขอนอนสักหน่อยนะผมเข้าสู่เช้าวันที่4นะครับผม โอ้โหพอตื่นมาเราก็เจอแบบแขกที่แบบไม่ได้รับเชิญเลยนะวิ่งเข้ามาในบ้านเลยนะผมก็จำอ้าวหนีเลยครับผมเราก็จะกลับมาที่ปราสาทเราก่อนนะเพราะว่าของเราแบบอยู่ในนั้นเยอะมากคือผมกลัวของมันหายด้วยซ้ำนะครับผม ก็หลังจากที่เรามาเก็บของคืนแล้วนะผมก็จะแบบทำบ้านต่อนะผมว่ามันแบบ มันไม่ค่อยสว่างนะมันก็เลยแบบมีซอมบี้เกิดเยอะมากนะ ก็ตรงนี้มันเป็นรูนะผมว่าผมจะอุดรูก่อนละกันนะครับผม มันจะได้แบบดูเป็นห้องดูเป็นอะไรขึ้นมานะ ก็หลังจากที่เราทำข้างบนเสร็จนะผมก็ได้วิ่งไปทำการหาหินมานะผมเพื่อจะเอามาคราฟเป็นเตาผิงเนาะแล้วเราก็จะมาเผาถ่านนะเผาไม้ให้ได้ถ่านนะผมเพื่อเราจะได้แบบมีไฟไว้ติดบ้านแล้วนะตอนนี้บ้านเรามืดมากเลยมันมีโอกาสสูงที่ซอมบี้จะสปาวขึ้นมานะครับผม ก็นี่นะครับเราก็ได้ถ่านหินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะไม่ใช่ถ่านหินนี่มันคือถ่านธรรมดาเนี่ยแหละแล้วเราก็เผาต่อเลยนะครับผม แล้วเราก็น่าจะเผาทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนนะแล้วก็จะไปทำอย่างอื่นกันก่อนนะครับผม โอเคนะครับผมหลังจากที่เราเผาถ่านหินทิ้งไว้นะผมก็จะมาแบบทำเป็นกำแพงตกแต่งบ้านเราสักหน่อยนะ ไม่ใช่บ้านดิมันคือปราสาท ก็เราจะตกแต่งปราสาทเรานะผมก็ ทำเป็นห้องอะไรตรงนี้นะให้มันดูแบบดูดีขึ้นมานิดนึงนะครับผมนิดนึงก็ยังดีนะครับผม ก็หลังจากที่เราทำกำแพงเสร็จแล้วนะมันก็กลายเป็นห้องแบบตรงนี้นิดนึงนะเอาเดี๋ยวผมขอแบบปลั๊กไฟใหม่นิดนึงนะครับผม ก็รู้สึกว่าไฟอยู่ตรงนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ก็ตรงนี้ก็จะเอาหีบวางไว้ก่อนละกันนะผม นี่เราต้องย่อนะแล้วก็วางมันถึงจะวางทับได้นะ เดี๋ยวผมว่าเราจะแบบเก็บของก่อนดีกว่านะของสำคัญสำคัญนะผมเพื่อเราจะไปตายที่ไหนแล้วมันแบบของ drop ไง ก็ข้างนอกมันก็มืดแล้วนะเดี๋ยวผมว่าผมแบบไปนอนที่หมู่บ้านก่อนแล้วกันนะครับผม ก็ พอได้ยินเสียงเหมือนมีซอมบี้เลยข้างหน้าเนี่ย โอ้โหมีซอมบี้ด้วยจริงๆด้วยโอ้ย เราต้องวิ่งก่อนนะมันมืดมากนะซอมบี้เกิดเยอะมากเลยแถวนี้ ก็หลังจากที่ผมวิ่งมาถึงที่นอนแล้วผมก็รีบกดนอนนะผมอ้าวแล้วก็ปรากฏว่านอนไม่ได้แล้วมีซอมบี้วิ่งตามมานะผม นอนไม่ได้สักเตียง แล้วทำไงดีตอนเนี้ย คือข้างนอกมันน่าจะซอมบี้แบบเยอะมากนะที่ผมวิ่งมาเมื่อกี้กับลากซอมบี้มาเกิดแล้วนะ ก็บ้านนี้ก็ไม่มีที่นอนอีก เฮ้ยโหตามมาติดตูดแล้วเราต้องวิ่งแล้วนะผมจังหวะนี้ คือซอมบี้เยอะมากแล้วชาวบ้านผมหายไปไหนหมดเนี่ย คือชาวบ้านผมว่ามันโดนซอมบี้กินหมดแล้วนะ ผมไม่รู้ว่ามันเกี่ยวหรือเปล่านะไอ้ซอมบี้ทะเลทรายเมื่อกี้เป็นซอมบี้จาก ซอมบี้ที่มันกัดชาวบ้านอีกทีหนึ่งหรือเปล่านะ โอ้ตรงนี้ก็นอนไม่ได้ มันมี monster อยู่ใกล้ๆนะเราเลยนอนไม่ได้โอ้โหเกลือนเลย เราจะวิ่งไปไหนดีเนี่ย ก็หลังจากที่ผมวิ่งวนไปนานมากนะผมก็แบบไปจุกซอมบี้นะแล้วก็ไปนอนบ้านแรกเหมือนเดิมนะผม ก็เข้าสู่เช้าที่แสนสดใสอีกแล้วนะ ผมก็เปิดหีบดูเหมือนเดิมนะที่ก็รู้ว่าเฮ้ย เมื่อกี้มีใครเดินผ่านก็ไม่รู้โอ้โหมารอรับหน้าบ้านแต่เช้าเลย คือตั้งแต่นอนมานอนที่หมู่บ้านนี่ก็มีคนมารอรับหน้าบ้านทุกรอบที่มานอนนะครับผม โอ้ก็ตายยากด้วยเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันเป็น ซอมบี้ชาวบ้านหรือเปล่านะหรือว่าซอมบี้ทะเลทรายปกตินะอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ที่รู้ๆคือชาวบ้านผมหายไปไหนหมด คือไอ้สองตัวนี้มันก็จะแบบมันก็จะไม่ไปไหนนะมันก็จะมาฆ่าผมไม่ได้นะผมก็เลยว่า ก็ต้องยืนตีกับมันไปนะผม โหเราก็ไม่ตายอึดจัด ก็หลังจากที่ผมหวดกับซอมบี้เสร็จนะผมก็ได้มาแบบตกแต่งบ้านผมต่อนะผมก็มาชิวๆตกแต่งบ้านต่อนะ ผมว่าตัวนี้มันก็ควรแบบมีอะไรมาปิดนะผมเนื่องจากผมมีบล็อกทรายไม่พอนะไม่ใช่บล็อกทรายดิคือบล็อกทรายแข็งๆแบบเนี้ยคือผมมีไม่พอนะผมก็เลยเอาไม้มาทำ มากั้นห้องแทนนะ คือแบบตัวนี้มันน่าจะเป็นแบบ คือที่จริงผมอยากมีแบบเป็นชั้นหนังสือมากเลยนะ คือแบบเอาชั้นหนังสือมาแล้วก็เอาโต๊ะ enchant นะผมวางไว้ตรงกลางนะผมว่ามันน่าจะแบบน่าจะสวยอยู่อะน่าจะ work เลยนะ ก็หลังจากที่ผมทำข้างในเสร็จต่อผมก็ได้แบบแวะมาเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับผมของเรานิดหน่อยนะแล้วก็ขยายพื้นที่เพิ่มด้วยตอนนี้มันก็ยังโตมาแบบโตนิดเดียวเองนะผมก็เลยแบบ ก็ได้มาหน่อยหนึ่งนะผมก็เลยได้เพิ่มให้มันยาวขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะผม ก็เดี๋ยวเราจะกลับเข้าไปในบ้านแล้วนะ ผมนึกขึ้นได้ว่าเรายังไม่ได้ปักไฟนะแล้วคือที่ผมกลัวอย่างหนึ่งก็คือซอมบี้เกิด คือผมไม่รู้ว่าซอมบี้มันจะเกิดหรือเปล่านะเราลองไปดูกันก่อนนะ เฮ้ยนั่นหมาป่ามีหมาป่ากระโดดน้ำอยู่ด้วย ก็ ไม่มีซอมบี้นะไม่น่าจะมีนะ เดี๋ยวผมขอคราฟไฟแล้วไปปักเฮ้ย โอ้โหพูดไม่ทันขาดคำโอ้มีตัวเล็กด้วยมีตัวเล็กด้วยไอตัวเล็กนี่แบบมันวิ่งไวมากนะแล้วแบบเราตีมันโดนยากมากนะกว่าจะโดน เดี๋ยว กว่าจะตาย ก็ผมว่าผมแบบต้องไปปักไฟจากข้างหลังอะนะผมว่ามันเกิดมาจากข้างหลังนี่แน่เลยเพราะแบบยังมีมืดๆอยู่นะ ก็เดี๋ยวผมปักไฟไว้ก่อนนะ จะปักทุกมุมเลยนะให้มันสว่างนะจะได้ไม่เกิดอีก คือซอมบี้ยังไม่เท่าไหร่นะ creeper มานี่แบบระเบิดเละแน่นะผม แล้วผมก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะครับผมก็เลยมีความคิดที่แบบว่าอยากจะหาชุดเกราะใส่เท่ๆนะก็เดี๋ยวเราจะต้องแบบไปลงถ้ำนะผม ก็ตอนนี้ผมก็วิ่งมาจากบ้านผมนะว่ามาถึงที่เราจะแบบลงไปหาแร่กันแล้วนะมันคือแบบเหมือนเป็นรอยแตกมากกว่านะ มันเป็นรอยแตกแบบลงไปนะแล้วโอ้โหซอมบี้ ผมว่าผมต้องจัดการซอมบี้ก่อนโอ้ผมไม่ต้องไปหามันด้วยมันมาแล้ว ก็สำหรับวันที่6นะที่7นะผมก็แบบ หาแร่อย่างเดียวเลยนะหาแร่เพื่อแบบมาคราฟของนะผมมาคราฟชุดเกราะใส่นะ ก็คือผมก็ทำการแบบฆ่าซอมบี้แล้วก็ฆ่าซอมบี้อีกตัวนึงนะครับผม คือผมฆ่าซอมบี้แบบไปเยอะมากอะคือแบบเดินไปทางไหนก็เจอแต่ซอมบี้นะ แล้วเราก็จะแบบพอผมแบบยืนคาไฟอยู่ข้างล่างใช่ไหมอ้าวซอมบี้โผล่คือแบบโผล่มาอีกแล้ว คือผมก็ต้องฆ่าซอมบี้ไปครับผม คือแบบมันมีซอมบี้ไหมผมฆ่าเยอะมากเลยนะแล้วก็ถึงเวลาที่เราต้องการแล้วเราก็มาขุดแร่กันนะผม ก็คือผมก็จะขุดแร่ขุดอย่างเดียวเลยนะแล้วก็ขุดแล้วก็ขุดอยู่อย่างเงี้ยคือแบบขุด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 อยู่อย่างเงี้ยเลยนะ ก็ถือว่าเราเจอแร่แบบพอสมควรเลยนะก็แบบเยอะอยู่เนี่ยมีให้เราขุดแบบเยอะอยู่นะก็หลังจากที่เราขุดแร่เพลินๆผมก็เจอไอ้กระดูกตัวนี้นะผมก็เลยวิ่งแบบไปหลบหลังวัวนะแล้ววิ่งมาตีมันนะ แล้วมันก็ตายไปแล้วเราก็กลับไปขุดแร่เหมือนเดิมครับผม พอผมได้แร่มาเยอะแล้วผมก็กลับมาบ้านนะเอาแร่มาเผาแล้วผมก็แบ่งไฟนิดนึงนะผมเพื่อไปปักเพื่อจะไปคราฟไม่ใช่แบ่งไฟแบ่งถ่านเพื่อจะไปคราฟเป็นไฟแล้วเอาไปปักไว้ที่หมู่บ้านนะหลังจากที่ผมลากซอมบี้มาเยอะมากนะหมู่บ้านนี้คนก็ ชาวบ้านนี่หายไปเยอะมากนะผมก็เลยเอาไฟมาแบบ เอาแบบมาติดให้ชาวบ้านนิดนึงนะครับผม ก็หลังจากที่ผมกลับมาจากการทำประโยชน์จากหมู่บ้านแล้วนะผมก็ได้มาคราฟชุดเกราะที่เราเผาทิ้งไว้นะก็คือเราเผาแร่ทิ้งไว้แล้วก็แร่มาทำชุดเกราะนะผม ก็ผมก็คราฟชุดเกราะแล้วผมมีความคิดว่าผมจะก่อนจบ วันที่7ไปผมจะทำแบบทำสวนนะทำแบบฟาร์มทิ้งไว้นะก็คือไม่ได้ทำฟาร์มหรอกก็เหมือนแบบเอาข้าวไปปลูกไว้เฉยๆนะผมก็เพื่อเอามาทำเป็นฟาร์มในอนาคตต่อไปนะครับผมก็นี่นะผมเป็นที่ที่เราจะมาปลูกข้าวทิ้งไว้ตรงนี้กันนะมันเป็นพื้นที่ร้างๆนะไม่ได้ใช้นะผมตอนนี้มันอยู่ข้างๆบ้านแล้วนะอุ้ยตกน้ำก็เดี๋ยวผมจะเอาข้าวเครื่องเอามาปลูกเฮ้ยมีแร่อยู่ด้วย ขุดในน้ำไม่ขุดช้านะเดี๋ยวผมจะขึ้นไปขุดข้างบน ก็ตอนนี้เราก็ได้ที่ปลูกข้าวแล้วนะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนจากหินตัวนี้เป็นที่ปลูกข้าวนะ แล้วเราก็จะแบบ พรวนดินไปก่อนนะแล้วก็เรามีเมล็ดข้าวอยู่นิดเดียวเองนะเดี๋ยวเราค่อยแบบขยายพันธุ์ขึ้นไปเรื่อยๆนะผม ก็สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆจริงๆนะผมอันนี้เป็นคลิปที่แบบ ผมตั้งใจทำมากนะอัดหลายวันมากเลยกว่าจะเสร็จนะครับผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้หรือชอบคลิปแนวนี้นะหรือว่าอยากให้ผมแบบปรับปรุงแก้ไขอะไรตรงไหนนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ